สวัสดีสวีดัตนี้ค่ะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
จะไปเขาเล่กันนะคะ
ไปเขาเล่ทริปของเราก็คือจะไปขึ้นเขาดูหมอกกันพรุ่งนี้ แต่เราก็ต้องไปกันวันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราไม่ไปวันนี้เราต้องไปพรุ่งนี้ตอนตี 2รับรองว่าไม่ตื่นกันแน่นอน ถึงบขส
ปวดหัวมากเลยค่ะ
หาดใหญ่มากแล้วนะคะ
ตอนนี้เวลา
หิวก็หิวมากเลยค่ะ
เกือบจะ 6 โมงแล้วนะคะ
หลับแล้วหลับอีกหลับแล้วหลับอีกบนรถค่ะ เรามาที่ถนนคนเดินของ
ที่ถนนคนเดินท่าพรุค่ะ
ท่าพรุค่ะ
ใช่แล้ว
คือแบบเหนื่อยมากเหนื่อยมากๆเลย แล้วมีคนใจดีมีผู้ใจดีพามาที่นี่ค่ะ ได้อะไรมาบ้างคะ
โตเกียวค่ะ
แล้วอะไรอีกคะ
ข้าวเหนียวไก่
โอ้โหเลิศค่ะเลิศโอ้ยคุณนุ่นได้อะไรคะโอ้ my god เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ วันนี้น้ำยังไม่อาบเลยเหนื่อยมากมากจริงๆ เดี๋ยวเราไปกินกัน สวัสดีค่ะ เรากำลังจะเดินทางกันไปที่ไหนคะ
เขาเล่ค่ะ
เย่คือตอนนี้เนี่ยเรามาถึงที่
เขาเล่แล้ว
เขาเล่แต่คือเรายังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนนะคะ
6:35นะคะ
ใช่ค่ะ
เราไปดูกันว่าด้านบนจะมีหมอกไหมเราดูไหม
ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราได้มาถึงบนยอดเขากันแล้ว เย้ โอ้ my god
เดี๋ยวกับมุดน้ำเลย
นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่เขาเล่นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ร่วมทริปกับเรานะคะ ว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะคะ
ตอนที่เราขึ้นมานะคะทางขึ้นก็จะชันหน่อยนะคะ ควรจะศึกษาข้อมูล
เส้นทาง
เส้นทางก่อนที่จะขึ้นมาบนเขานะคะค่ะ
คือเวลาก่อนขึ้นมาจากเขานะคะ
ก็ราวๆประมาณ 40 นาทีนะคะ ก็ไม่ได้เร็วมากแล้วก็ไม่ได้ช้ามากนะคะ
เหนื่อยมากค่ะ รอบหน้าก็จะแบบจะมาอีกนะคะ จะชวนแบบเพื่อนมาหลาย ๆ คนเลยค่ะ
พอขึ้นมาแล้ว สุดยอดเลยค่ะ
Amazing ไหม
Amazing Thailand เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาสัมภาษณ์ไกด์กันนะคะว่า เขานี้เนี่ยได้ค้นพบมานานหรือยัง
ก็ประมาณหลายปีแล้วครับ ก็เพิ่งมาดังก็ปีที่แล้วหรือว่า 2 ปีที่แล้วนี่ครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงที่เป็นหมอกเยอะอะค่ะ แบบเป็นช่วงไหน
จะเป็นช่วงฝนตกครับ ฝนตกในเวลากลางคืน แล้วก็จะขึ้นในเวลา 4 โมงหรือว่า 5 โมงนะครับ
คุณผู้นำพาเที่ยวครั้งนี้นะคะ ดูแลอย่างดีมากสามารถติดต่อได้นะคะ